สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมทักนะครับ ในเกม Assassin Creed Vahalla เหมือนเดิมนะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาสอนเทคนิคนะครับ การไปเอาเซต Thor นะครับ ทั้งชุดแล้วก็ค้อนเลยนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปเอานะครับ เราต้องมาดูความสามารถของเจ้าชุดนะครับ แล้วก็ค้อนก่อนนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เริ่มที่ชุดนะครับ เซต Thor จะมี ห้า ชิ้นนะครับ ก็จะมีผ้าคลุมนะครับ มีเสื้อนะครับ มีหมวก มีถุงมือแล้วก็รองเท้านะครับ โดยถ้าเราใส่ครบเซตนะครับ ชุด Thor ของมันจะเพิ่ม speed ให้เวลาที่เรา stun ศัตรูได้สำเร็จนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการติด stun นะฮะ ส่วนเซตค้อนนะครับ นี่นะครับเป็นอาวุธนะครับ ค้อน Thor นะครับ เป็น hammer นะครับ อาวุธมือเดียวนะครับ พลังโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้ยังไม่เต็มนะนะครับ แล้วก็ stun หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ มีน้ำหนัก สิบ speed สี่สิบห้า แล้วก็อ่าพีคีเก้าสิบห้า นะครับ อันนี้ยังไม่เต็มนะครับ ผมบอกก่อน ผมทรัพยากรผมไม่พอนะครับ แต่ว่าจุดประสงค์ของมันจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่อ่าค่าโจมตีนะครับ แต่มันคือเอฟเฟกต์นะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์ที่ติดมากับค้อนอันนี้นะครับ คือทุกๆครั้งที่ตีนะครับ มันจะเพิ่มโอกาสในการที่จะติด stun ให้กับศัตรูรอบๆนะครับ
Aim for the finish!
พูดง่ายๆคือเวลาคุณตีมันจะมีสายฟ้าขึ้น แล้วมันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเพิ่มโอกาสในการติด stun และถ้าบวกกับเอฟเฟกต์ชุดด้วยแล้วนะครับ ก็จะยิ่งทำให้แบบติด stun ง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชุดนี้มันเลยค่อนข้างที่จะเทพพอสมควรนะครับ ถ้าคุณใส่ครบเซตนะฮะ แต่ครับมันก็จะมีข้อเสียของมันนะครับ ก็คือการที่คุณจะเอาชุดนี้ได้อะมันมีข้อจำกัดว่าคุณจะได้ก็ต่อเมื่อเกมเนี่ยเนื้อเรื่องหลักมันจบลงไปแล้วนะครับผมทำไมต้องเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็เพราะว่ามันเทพเกินไปนั่นเองนะครับผม เอาละครับวิธีการไปเอานะครับ มันก็เริ่มจากการที่หลังจากที่คุณเคลียร์ The Order ทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ย้ำนะครับทุกคนจนแมป The Order เนี่ยมันขึ้นสีแดงทั้งหมด ไอ้ตรงนี้เป็นการ spoil นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเบลอให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเบลอให้แล้วกัน แต่ว่าคุณต้องฆ่าทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอ่าอัศวินนะครับ รวมไปถึงพวก The Order ทุกคนนะครับ จนเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับให้คุณเอา quest ไปส่งที่ไคเทมนะครับ ไปส่งกับเขาที่ค่ายเรานะครับ เขาจะให้เสื้อคลุมมานะครับ เขาจะ ให้เสื้อคลุมมา
Here you are, Hytham, the last of the Order's sigils. You'll find King Alfred's among them.
King Alfred? Did our poor fellow soldier lead you to his hiding place?
พอได้เสื้อคลุมแล้วจากนั้นนะครับ เราต้องไปฆ่าแม่มดสามตัวนะครับ ตามพิกัดที่ผมให้ไว้
Fallen warrior, neglected by the Valkyries. This one suffered a great deal before dying.
Come you hither to pay your respects to the great and brave King Lirion.
I do not know such a man.
He was betrayed and murdered by those who denied his friendship, just as you deny him now.
Hold there! I'm not your enemy!
Darkness must reign, and you must fade within it!
Taken by a demon goddess.
You will join my pile of bones.
สำหรับแม่มดแต่ละตัวนี่นะครับ มันก็จะมีความมีเอฟเฟกต์ต่างกัน เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะผ่านก็ไม่ยากนะครับ คือพอจบเกมแล้วตัวคุณจะเริ่มเก่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากแล้วแต่เทคนิคแต่ละคนเลยนะครับ
Damn spirit! Leave this place! Desecrated with a rage I have rarely seen. One more mangled corpse.
The guilty have come for spoils. Was our dignity not enough? You return again to mock our family, to make light of my father's sacrifice.
Mad Seer! You have no fight with me.
Which of the traitor kings sent you? Was it Edmund? Burgred? Allah?
I follow the orders of no king, nor will I bow to you.
You dare intrude? You will be skinned like the others. I will tear you apart! Arise, all vapors!
Ah! What sailor makes you multiple? Let rest with the spirit that haunts you. Ah!
Fate has befallen this one. I've seen such violence before.
Are you here for blood? Like all of those wretched others? Speak!
Not for yours, unless you tempt me.
Liar, liar, liar! You will join them, all the unkind dead. Now I open the scars of my heart.
Seder using troll!
Breathe deeply. Watch as I become smoke, and listen as I break your bones.
Raise the voice in Odin's hall. The war begins. How is this possible?
Bring out the dead! Feast on one more offering!
Yeah, enough of this cracking and welching. Flesh, you demons.
จากนั้นนะครับ เมื่อคุณฆ่าแม่มดทั้งสามตัวได้แล้วนะครับ คุณก็จะได้ชิ้นส่วนมานะครับ มันก็จะขาดอีกนิดหน่อย ให้คุณไปที่พิกัดอันนี้นะครับ พิกัดนี้ก็หลายๆคนที่มาสำรวจก่อนน่าจะงงนะครับ ว่า เอ๊ะ ไอ้เจ้ารูปปั้นมีรูสามรูข้างหลังมันคืออะไรนะครับ มันก็คือเป็นรูปปั้นที่เรา จะเอา
The dagger I won from the woman in the swamp
มีดสาม เล่มที่ได้จากแม่มดไปเสียบนะ ครับ
must go here.
แล้วเราก็จะได้ของมา
I have a dagger from the Bog Lady. It may go here. The blade I took from the Lady of the Crag. It may fit.
A king's fortune, guarded well by his wayward daughters.
จากนั้นนะครับให้เราไปที่ กลับไปนะครับที่นอร์เวย์นะครับ ไปพิกัดที่ผม mark ไว้นะ เอาละครับพอคุณมาถึงพิกัดแล้วนะครับคุณก็ทำการดึง ถ้าดึงไม่ขึ้นแปลว่าคุณยังไม่ได้ใส่เซต Thor นะครับ คุณต้องใส่เสื้อมันให้ครบชุดก่อนนะครับ คุณถึงจะดึงค้อนได้นะ โอเคครับพอดึงค้อนมาได้แล้วก็อัปเกรดตามสบายนะครับผม
May I see your sauce? You have a keen eye for quality.
ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการ เอา
I feel like a proud father.
เซต Thor นะ ครับก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องรอให้เกมจบเท่านั้นเอง
Look how strong.
นะครับผม ไม่สามารถจะมีวิธีลัดได้นะครับเพราะว่า The Order นะครับหลายๆคนมันอยู่ในเส้นเรื่องหลักนะครับคุณไม่สามารถจะไปฆ่ามันทุกตัวได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางลัดจะเอาเซต Thor นะครับ ก็ต้องทำใจนะครับก็อาจจะต้องเก็บไว้รอ ดี แอล ซี หรือว่ารอ New Game Plus ไปนะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ